สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ War World โลกแห่งสงครามกันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงการจู่โจมยูเครนของรัสเซีย ที่ใช้โดรนรุ่นใหม่ของรัสเซียเนี่ยเข้าไปโจมตีกันดีกว่านะครับ โดยโดรนรุ่นใหม่อันนี้เองเนี่ยก็มีการปรับปรุงจากรุ่นเก่ามาอย่างมากเลยนะครับผม เพราะว่าในรุ่นเก่านี้เองเนี่ยเขาก็ใช้โดรนแบบ เอฟ พี วี ธรรมดานะ อันนี้พูดถึงโดรนขนาดเล็กละกัน ไม่ได้พูดถึงโดรนอันใหญ่ๆ แบบชาเฮดโดรนหรือว่าเป็นโดรนแพงๆอะไรแบบนี้ วันนี้เราจะเน้นไปที่โดรนขนาดเล็กหรือว่า เอฟ พี วี โดรน อย่างก่อนหน้านี้ในคลิปก่อนเราก็ได้เห็นแล้วว่ากำลังการผลิตของรัสเซียเนี่ยเยอะมากๆจริงๆนะครับผมสามารถผลิตโดรน เอฟ พี วี ออกมาเนี่ยได้สูงถึงเดือนหนึ่งอ่ะราวๆ สามแสน ตัวเลยทีเดียว ตรงนี้เองเนี่ยก็สร้างความได้เปรียบในสมรภูมิให้กับรัสเซียอยู่ค่อนข้างเยอะเลย แต่อย่างที่บอกกันไปนะครับผมว่าการใช้โดรนเนี่ยมันก็มีข้อจำกัดอยู่บ้าง แล้วก็ได้มีการพยายามในการจะทำลายโดรนเนี่ยอยู่หลากหลายวิธีเลยนะครับ แน่นอนจะเอาจรวดไปยิงโดรนเนี่ยไอ้โดรนราคาไม่กี่หมื่นบางตัวอาจจะถูกมากๆแบบประกอบมาห่วยแตกเลยถูกปะจะเอาจรวดแพงๆมายิงเนี่ยมันก็ไม่คุ้มนะครับผมจะปล่อยให้มาบินไล่ทหารเลยทหารก็ตายอย่างสูญเปล่า ในระยะใกล้ๆเองเนี่ยอาจจะสามารถใช้ปืนยิงตอบโต้กับโดรนได้นะครับแต่มันก็เสี่ยงมากๆอยู่ดี เพราะว่าถ้าจะบินสูงๆเนี่ยยิงไปก็ยิงไม่โดนหรอกนะครับโอกาสโดนเนี่ยยาก แต่พอมันบินมาใกล้ๆเนี่ยก็เสี่ยงที่ถ้ายิงไม่โดนมันก็บึ้มเราตายได้เหมือนกันถูกไหมก็เป็นจุดที่สุ่มเสี่ยงมากๆเลยทำให้การกำจัดโดรนเนี่ยถือได้ว่าเป็นตัวปัญหามากๆสำหรับสงครามในยุคใหม่เลยนะครับทั้งฝั่งของรัสเซียแล้วก็ทั้งฝั่งของยูเครนต่างเจอกับปัญหานี้อย่างมากมาย แต่พวกเขาเนี่ยก็มีวิธีการกำจัดโดรนหลักๆอยู่ครับนั่นก็คือการใช้เครื่อง jammer นั่นเอง การส่งสัญญาณรบกวนครับเพราะว่าโดรนเองเนี่ยก็ต้องสื่อสารผ่านสัญญาณอินเทอร์เน็ตผ่านสัญญาณวิทยุผ่านสัญญาณอะไรต่างๆแล้วแต่รูปแบบของมันถูกไหมมันก็ต้องมีการส่งสัญญาณกันไปมาเพราะฉะนั้นเองเนี่ยถ้ามี jammer เนี่ยนะครับผมก็จะสามารถทำลายการสื่อสารของโดรนกับตัวบังคับได้ก็จะทำให้โดรนเนี่ยตกลงผู้บังคับเนี่ยก็ไม่สามารถควบคุมทิศทางของโดรนได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นวิธีจัดการโดรนหลักๆที่เขาใช้กันอยู่ในสงครามแต่ทีนี้เองเนี่ยมันก็ต้องมีการปรับปรุงมันก็ต้องมีการหาวิธีทางแก้เพื่อที่จะไม่ให้โดรนเนี่ยถูกจัดการได้ด้วยวิธีแบบนี้ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีหลากหลายวิธีนะครับอาจจะทำให้ทนเพิ่มได้สัญญาณรบกวนเนี่ยทำได้ยากขึ้นแต่ก็อาจจะรบกวนพอจะกระตุกกระตุกได้อยู่แต่ล่าสุดนี้เองรัสเซียนั้นมากับวิธีใหม่นะครับผมที่ทำให้เครื่องรบกวนสัญญาณของยูเครนเนี่ยไม่สามารถใช้กับโดรนชนิดนี้ได้เลยแต่โดรนชนิดนี้เองเนี่ยก็ต้องบอกไว้ก่อนว่ามันก็เป็นโดรนรัสเซียประดิษฐ์นะครับก็คือประดิษฐ์ขึ้นมากันเองเนี่ยมาหาวิธีมา ดี ไอ วาย กันเองโดยผลผลิตของมันเนี่ยก็ได้ออกมากลายเป็นโดรน fiber optic นะครับซึ่งเจ้าโดรนอันนี้เองเนี่ยมีข้อดีอยู่นั่นก็คือมันไม่สามารถ ถูกรบกวนได้เลยครับ จะไม่มีเครื่อง jammer ไหนมาจัดการมันได้ นับได้ว่าเป็นโดรนที่ไร้เทียมทานมากๆ ในด้านของสัญญาณรบกวน ตรงนี้เองเนี่ยถามว่ามันดีขนาดนั้นเลยเหรอ ก็คงตอบว่าใช่ครับ แต่แท็กติกในการที่จะเอามาป้องกันการป้องกันจากเครื่องรบกวนสัญญาณเนี่ยมันก็แลกมาด้วยราคาที่แพงมากๆเหมือนกัน นั่นก็คือใช้สาย fiber optic ครับ สาย fiber optic นี้ก็คือผูกสายไว้กับโดรนเลยอ่ะ ซึ่งจากที่เขาเจอมานะครับผมเขาได้บอกว่าไอ้โดรนเนี้ยเนี่ยได้ถูกผูกสาย fiber optic เอาไว้ ยาวถึง หนึ่งหมื่นแปดร้อยสิบสาม เมตรนะครับผมคิดเป็นระยะเนี่ยก็ประมาณ หกจุดเจ็ด ไมล์กันเลยทีเดียวครับ แต่ตรงนี้เองเนี่ยระยะตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนข้อจำกัดของโดรนว่ามันสามารถบินได้แค่ในระยะที่สายมันเชื่อมถึงเท่านั้น แต่เอาเข้าจริงนะระยะ หกจุดเจ็ด ไมล์เนี่ยนะครับผมถ้าพูดกันในแนวรบที่กำลังสู้กันอยู่เนี่ยก็นับได้ว่าเป็นระยะที่ไกลนะครับ เพราะว่าสู้กันเนี่ยมันสู้กันในระดับหมู่บ้านนะถูกไหมเพราะฉะนั้นเองเนี่ยระยะแค่นี้ถือว่ามีผลสำคัญแล้วก็สามารถเอามาใช้ได้เลย แต่อาจจะไม่สามารถใช้งานได้มีประสิทธิภาพมากเท่ากับโดรนแบบเดิมในแง่มุมของการโจมตี เพราะว่าการที่จะใส่สาย fiber optic มาแบบนี้มันนอกจากจำกัดระยะทางของโดรนแล้วนะครับ มันยังทำให้น้ำหนักของโดรนเนี่ยมากขึ้น และทำให้ใส่ระเบิด หรือว่าติดกล้องอะไรอ่ะก็ต้องคำนึงถึงน้ำหนักมากขึ้นครับ มันก็จะใช้พลังงานในการบินเนี่ยมากกว่าเดิม แล้วก็รวมไปถึงสามารถแบกของหนักอ่ะได้น้อยกว่าเดิมด้วย ก็จะทำให้การโจมตีนั้นมีประสิทธิภาพน้อยลง แต่ถ้าใช้ในแง่มุมของโดรนสอดแนม ที่คอยมองจากมุมสูงเนี่ยนะครับ ก็สามารถใช้ได้ดีแล้วก็ไม่สามารถถูก detect ได้ด้วยนะ ก็คือเครื่อง detect สัญญาณต่างๆเนี่ยจะไม่สามารถ detect สัญญาณที่มันส่งกันผ่านสายได้ ตรงนี้เองเนี่ยก็ช่วยทำให้สามารถพรางตัวได้เยอะเลย พูดง่ายๆ ไอ้โดรนชิ้นใหม่ของรัสเซียเนี่ยที่ประดิษฐ์มาใหม่ แล้วก็หาวิธีในการป้องกันแบบใหม่มา มันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสีย ข้อดีก็คือไม่สามารถถูกตรวจจับได้นะครับ แล้วก็ไม่สามารถถูกรบกวนได้ วิธีที่จะตรวจจับมันได้ก็คือเราต้องเห็นด้วยตาของเราเนี่ยแหละ เราถึงจะสามารถตรวจจับมันได้นะครับ แต่ในขณะเดียวกันก็แลกมากับข้อเสียนั่นก็คือข้อจำกัดของระยะทางแล้วก็น้ำหนักที่มากขึ้นทำให้สามารถติดระเบิดได้น้อยลง หรือว่าติดกล้องเนี่ยก็ติดได้น้อยลงทำได้ยากขึ้น แถมเมื่อมันหนักขึ้นนะก็ต้องกินพลังงานมากกว่าเดิมด้วยนะครับ แล้วถามว่าโดรนนี้เนี่ยถูกเอามาใช้เยอะขนาดไหน ตอนนี้ก็จากที่ข้อมูลมีมาก็ยังไม่ได้ใช้เยอะอะไรกันมากนะครับผม แต่ก็นับได้ว่าก็มีการใช้อยู่เรื่อยๆนะยังไม่ได้แบบมีนัยยะสำคัญเท่าไหร่นะครับผม แต่ก็ถือได้ว่าเป็นการใช้ที่สร้างสรรค์แล้วก็เอามาลองใช้กันก่อนในบางจุดของสมรภูมิณส่วนใหญ่ในตอนนี้เองเนี่ยก็ยังใช้โดรนที่ส่งสัญญาณกันแบบเดิมอยู่นะครับ อาจจะมีตกไปบ้างแต่ด้วยความเน้นจำนวนนะผลิตได้เดือนหนึ่งสามแสนลำอย่างเงี้ยเอามาบินถล่มมาแน่นอนแหละมันไม่สามารถครอบคลุมเครื่องแจมสัญญาณได้ในทุกพื้นที่อยู่แล้วนะครับ ก็ทำให้การใช้โดรนแบบปกติเนี่ยก็ยังคงเป็นวิธีการใช้หลักอยู่ ส่วนวิธีการใช้โดรนแบบใหม่นี้นั้น ถือได้ว่าเป็นวิธีการเสริมขึ้นมาสำหรับผมเองเนี่ยคิดว่าการใช้โดรนแบบใหม่นี้ที่ใช้สาย fiber optic นะจะมีประโยชน์ที่สุดเลยเนี่ยคือการใช้สอดแนมนั่นเองครับ ใช้ในการดูก่อนว่าเฮ้ยมันอยู่ตรงไหน ศัตรูตั้งอยู่ตรงไหนกันแน่ตรงนี้เองเนี่ยก็จะช่วยทำให้ไอ้โดรนตรงนี้ไม่ถูกโจมตีเสียหายได้ง่ายแล้วก็ไม่ได้ถูกจัดการได้ง่ายแถมอาจจะลอบเข้าไปโดยที่สัญญาณเนี่ยมันไม่ได้ถูกปล่อยออกมาเพราะฉะนั้นเองอ่ะยูเครนก็อาจจะตรวจจับไม่ได้ว่ากำลังถูกสอดแนมอยู่แล้วจากนั้นเองอ่ะพอสอดแนมเสร็จปุ๊บก็แทนที่จะต้องส่งโดรนมาในบริเวณที่มันมีเครื่องส่งสัญญาณ jamming อย่างเงี้ยก็ยิงปืนใหญ่เข้ามาแทนได้นะครับพอรู้จุดแล้วไงสามารถเล็งได้แล้วว่าศัตรูอยู่ตรงไหนตรงนี้เองเนี่ยก็จะช่วยประโยชน์ได้มากกว่าในแง่มุมของการที่จะเอาโดรนมาบินโจมตีศัตรูเพราะว่าโดรนอันนี้เองอ่ะค่อนข้างจะจำกัดเรื่องระยะมากๆเลยนะครับผมมันก็โจมตีศัตรูได้แค่ในแนวที่มันตั้งอยู่เท่านั้นเองแหละก็ระยะราวๆประมาณ หกจุดเจ็ด ไมล์จริงๆแล้วเนี่ยก็ระยะก็ไกลอยู่นะครับก็ระยะประมาณสิบกิโลเลยก็ถือได้ว่าไกลแหละแต่ถ้าถามว่ามันจะสามารถบินข้ามไปโจมตีศัตรูแบบอีกเมืองนึงเลยได้ไหมเนี่ยอาจจะทำได้ยากเพราะว่าระยะห่างของแต่ละเมืองเนี่ยก็ไกลอยู่ระยะห่างแต่ละหมู่บ้านเนี่ยด้วยความที่ว่ามันเป็นการต่อสู้ในชนบทอะเนาะสู้กันในหมู่บ้านเองเนี่ยระยะอ่ะมันอาจจะครอบคลุมอยู่แล้วแต่ถ้าจะข้ามหมู่บ้านเนี่ยอาจจะยากหน่อยเพราะว่าเวลาข้ามหมู่บ้านเนี่ยเราจะเจอได้เลยถูกป่ะว่ามันมีแต่ทุ่งมีแต่นาอย่างเงี้ยแล้วแบบจะเอาสายมาร้อยให้มันยาวขนาดนั้นมันเปลืองแล้วมันก็ไม่สมเหตุสมผลพร้อมกับไม่คุ้มด้วยเลยนะครับตรงนี้เองเนี่ยก็สามารถใช้ประโยชน์ได้ในบางกรณีในบางจุดเท่านั้นไม่ได้สามารถเอามาแทนที่โดรนได้ทั้งหมดเพราะฉะนั้นเองเนี่ยในโดรนปกติยูเครนก็ยังสามารถส่งสัญญาณมารบกวนมาจัดการได้อยู่นะครับแต่ถ้าเจอโดรนประเภทนี้ไปเนี่ยเครื่องส่งสัญญาณรบกวนนะก็เจ๊งกระบงไปเลยทำอะไรไม่ได้นะครับผมทางเดียวที่จะจัดการมันได้เนี่ยก็คือจะเป็นต้องสอยโดรนให้ตกนั่นเองนะครับและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดของ War World โลกแห่งสงครามในวันนี้ที่เราได้พาท่านผู้ชมมารู้จักกับโดรนประเภทใหม่ของรัสเซียนะครับผมที่ยังไม่มีการตั้งชื่อเลยด้วยซ้ำนะเป็นโดรนที่เขาเพิ่งตรวจเจอมาเลยอ่ะแบบทางยูเครนเจอมาว่ารัสเซียนั้นได้ลองใช้โดรนใหม่อันนี้ออกมานะครับผมท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างในอนาคตนั้นจะมีการใช้โดรนอะไรแบบนี้เพิ่มเติมอีกไหมหรือท่านผู้ชมคิดว่าจะมีโดรนรูปแบบไหนปรากฏออกมาอีกนะครับผมก็ลองคอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยณตอนนี้เจ้าโดรนอันนี้นะครับผมมีคำเรียกแทนเป็นชื่อ Product นะครับยังไม่ได้ตั้งชื่อแบบ Official ตั้งชื่อว่า Product ห้าสิบห้า นะครับก็คืออาวุธอันใหม่ของรัสเซียนี่แหละโดรน fiber optic นะครับและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ที่เราได้นำมาเล่าให้กับทุกคนฟังกันยังไงในวันนี้นะครับผมหมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยวันนี้ยังไงหมดเวลาลงแล้วบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ War World โลกแห่งสงครามนะครับ